สังเกตดู ที่ อ่างเลี้ยงปลา ข้างกุฏิหลวงพ่อนะ สมัยที่เขาทำใหม่ๆเนี่ย มันจะ มีปลา มันจะมีปลาที่เขาไปเลี้ยงเอาไว้ เท่าที่สังเกตดูมันมีปลาสองประเภท ประเภทแรกมันไม่ชอบคุ้ยเขี่ย พวกเลนพวกโคลนที่อยู่ข้างล่าง แต่มันมีปลาอีกชนิดหนึ่งที่มันชอบคุ้ยเขี่ยเลนที่อยู่ข้างล่าง ปลาพวกนี้มันเป็นปลา ที่มีสีแดงๆหน่อยสีส้มๆไม่รู้ปลาสวยงามชื่ออะไรหลวงพ่อจำไม่ได้ แป๊บเดียวในน้ำขุ่นหมดเลย อีกอ่างหนึ่งไม่มีปลาประเภทนี้นะน้ำใสตลอด เพราะปลามัน ไม่เล่นโคลน เล่นดินที่อยู่ก้นอ่าง แต่ปลาที่มันชอบเล่นโคลนเล่นดินที่อยู่ก้นอ่างเนี่ยน้ำขุ่นตลอดเลย เราสังเกตอีก อย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเดินเข้าไปใกล้มัน มันจะไม่กล้าสบตาเรา มันจะหลบเข้าไปอยู่ใต้ใบบัว เวลาคนหนีถ้ามันก็ออกมา อันนี้มันเป็นธรรมชาติเลยนะไม่ว่าจะป่าสวยงามหรือป่าไม่สวยงามนะ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้มันมันก็จะหลบ ในที่ หลบซ่อนของมัน มันไม่กล้าเผชิญหน้ากับพวกเรา ป่าที่อยู่ในห้วย หน้าโบสถ์นี่ก็เหมือนกันพวกเราสังเกตดูได้เลยมันจะหลบเข้าไปในที่มุงที่บังของมัน ถ้าเรามองมันแล้วมันเห็นเรา มันจะหลบทันทีเลย ป่าเนี่ย มันเสมือนกับ จิตที่มัน สังขารปรุงแต่ง ซึ่งมันมีอยู่ในใจเรา ถ้า มัน คิดปรุงแต่งมาก ก็เหมือนกับป่าที่มันชอบเล่นโคลนเล่นดินที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้เนี่ย น้ำมันก็ขุ่นมาก ถ้ามันไม่ชอบเล่นเลนเล่นโคลนเท่าไหร่เนี่ย ความขุ่นมันก็น้อย ธรรมชาติของมันเนี่ย จะให้มัน อยู่นิ่งๆมันเป็นไปไม่ได้ป่า มันต้องแหวกว่ายมันต้องหาอาหาร เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เหมือนกับจิตของคนเนี่ย จะให้มันอยู่นิ่งๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันต้องเคลื่อนไหว เพราะมันต้องหาอยู่หากินของมัน จิตมันก็หาอยู่หากินของมันนะ มันกินอะไร มันกิน ดูความคิดเนี่ย ความคิดเนี่ยเป็นอาหารของจิต ถ้ามันคิดดีก็กินอาหารดี สุขภาพจิตมันก็ดี ถ้ามันกินของไม่ดีคือความคิดที่มันไม่ดี ความอิจฉาความริษยาความอาฆาตพยาบาท ความโกรธความเกลียด พิไรลำพันธ์ อะไรห่วงหา ความคิดที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ทั้งหลายเนี่ย นั่นแหละคือ จิต กินแล้วเนี่ยจิตมันจะป่วย จิตมันจะไม่สบาย จิตมันจะมีความทุรนทุราย พูดง่ายๆก็คือ จิตมันเป็นทุกข์ เพราะว่ามันคิดไม่ดี การคิดคือการกินอาหารของจิตของใจ ถ้ามันคิดดี มันนึกดี นะจิตเราก็ดี มันเป็นธรรมชาติของเขา ทีเนี้ย ทำอย่างไร จิตมันจะกินตั้งแต่อาหารดีๆจิตมันจะไม่ป่วย จิตมันจะไม่เป็นทุกข์ วิธีการก็คือ เรา จะต้องเฝ้าดูมัน การเฝ้าดูมันเนี่ย แม้แต่ปลาที่มันมีนิสัยชอบเล่นโคลนเล่นดินเนี่ยมันก็ไม่กล้าเล่นนะ สังเกตดูเลยมันกลัวเรา หลบเข้าไปหาที่มุงที่บังทันทีเลย มันไม่กล้าเล่นโคลนเล่นดิน ทั้งทั้งที่มัน มีอุปนิสัยชอบเล่นโคลนเล่นดิน มันก็ไม่เล่น เพราะมันกลัวเรา มันกลัวเพราะว่ามันรู้ว่าเราเนี่ยดูมันอยู่ เฝ้ามองมันอยู่ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่มันชอบคิดในเรื่องไม่ดีเนี่ย ปรุงแต่งในเรื่องไม่ดีเนี่ย ขอเพียงแค่เราเฝ้ามองมัน ดูมัน เราจะไปฆ่ามัน ไปขับไล่มันยังไงมันก็ฆ่ามันไม่ได้หรอก มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาเป็นอย่างนั้นมานานแล้ว นะ พระเจ้าไม่เคยให้เราเนี่ย ละ สิ่งที่ มันเป็นทุกข์เลยมีแต่ให้เรา รู้ทุกข์ สภาวะที่มันทนอยู่สภาพดังเดิมของมันไม่ได้เนี่ยเราละมันไม่ได้หรอก สภาวะที่ทนอยู่สภาวะดังเดิมของมันไม่ได้เนี่ย มันเป็นทุกข์ ทุกข์คือสิ่งที่ต้องกำหนดรู้นะไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปละมันได้ สภาวะที่มันทนอยู่สภาวะดังเดิมของมันไม่ได้ มันมีกิริยาการต่างๆที่มัน เกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่เรื่อย แล้วมันก็อยู่ได้ไม่นานแล้วมันก็ ตกไปหายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก็สิ่งนั้นบ้างแล้วก็สิ่งนี้บ้างสารพัดสารเพ ที่มันจะคุยที่มันจะเขี่ย สารพัดสารเพที่มันจะคิดจะนึกขึ้นมา มันเป็นธรรมชาติมันไม่เป็นอุปสรรค มันไม่ได้เป็นอุปสรรคป่าที่มันชอบเล่นโคลนเล่นดินนะไม่ได้เป็นอุปสรรค เพราะมันเป็นนิสัยของเขา ที่มันเป็นของมันอย่างนั้น อุปสรรคมันอยู่ที่ตัวเราต่างหาก ที่เราไม่มาดูที่เราไม่มารู้ที่เราไม่มาเห็น ถ้าเราดูรู้เห็นเนี่ย มันไม่กล้าเล่นดินให้เราเห็นหรอก หรือกล้าจริงๆก็เพียงแค่นิดๆหน่อยๆพอเห็นเรามันก็หลบเข้าไปปั๊บ เห็นเรามันก็หลบเข้าที่หลบซ่อน มันไม่จุนจ้านวุ่นวายสร้างความเสียหายให้กับน้ำ คือใจอยู่ได้นานหรอก น้ำเนี่ยเหมือนกับใจ น้ำใสก็ต่อเมื่อว่า ปลามันไม่เล่นดินเล่นโคลน น้ำมันขุ่นก็เพราะปลามันเล่นดินเล่นโคลน ปลาที่มันมีอุปนิสัยดีมันจะแหวกจะว่ายังไง มันก็ไม่ทำให้น้ำนั้น ขุ่นได้ เพราะมันคิดดีเพราะมันนึกดีไหมการคิดดีนึกดีมันไม่ทำให้ขุ่นนะ มันไม่ทำให้ใจเศร้าหมอง มันไม่ทำให้ใจวุ่นวาย มันไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย เหมือนปลาที่มีอุปนิสัยดีแต่ที่มันทำให้น้ำขุ่น มันมาจากปลาประเภทที่มัน ชอบเล่นดินเล่นโคลนคือเล่นของสกปรก คือมันคิดไม่ดีมันนึกไม่ดี ฟังหลวงพ่อพูดให้ดีนะ มันจะนิสัยดีหรือไม่ดีเราก็ห้ามมันไม่ได้ หน้าที่เราคือเราเฝ้ามองมัน เฝ้าดูมัน ดูอยู่ที่ขอบบัวขอบสระบัวขอบหนองน้ำขอบบึงน้ำมันแหละ ดูซื่อๆดูเฉยๆนะ มันจะปาดี มันจะปานิสัยอย่างไรแล้วดูเฉยๆอย่า ไปวุ่นวายกับมัน ดูเฉยๆอย่าไปเอาด้วยกับมัน ไม่วุ่นวายไม่เอาด้วยกับมัน นั่นแหละคือสภาวะที่วางมัน นั่นแหละคือสภาวะที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน นี่คือสภาวะที่เห็นตามความเป็นจริงของมัน ถ้าเห็นจริงตามความเป็นจริงของมันนะ มันก็หยุดอยู่เพียงแค่นั้นนะเห็นจริงนั่นแหละ คือตัวสิ้นทุกข์ เห็นจริงนั่นนะคือตัวดับทุกข์ จริงตามความเป็นจริงของมันจะไปวุ่นวาย อย่าไปเดือดร้อนกับมัน มันชั่วคู่ชั่วคราวเท่านั้นแหละไม่มีอะไรจะคงทนถาวรได้หรอก ไอ้ตัวสังขารไอ้ตัวปรุงแต่งทั้งหลาย ถ้าเราไม่เฝ้าดูเฝ้ารู้นั่นคือเราไม่ ภาวนา นั่นคือเรา รู้เห็นเป็นใจและเปิดช่อง ให้ปลาประเภทที่มันนิสัยไม่ดีเนี่ย เหยียบย่ำทำลาย ใจเรา คือน้ำให้มันขุ่น อยู่ตลอดเวลา น้ำมันจะขุ่นได้ก็เพราะเราไม่มาดูมันปลามันถึงเล่น ดินเล่นโคลนให้วุ่นวาย พวกเราดูใจเราเนี่ยส่วนใหญ่ปลามันไม่ใช่ปลาประเภท ที่มีนิสัยไม่ชอบเล่นโคลนเล่นดินนะ ปลาที่นิสัยที่มันชอบเล่นดินเล่นโคลนมันมีมากกว่า ชอบหมกมุ่นคุ้นคิดวุ่นวายอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ย มีแต่ความหมายมั่นยึดถือยึดติดกับมัน ไม่ได้คิดเพื่อปล่อยไม่ได้คิดเพื่อวาง ไม่ได้คิดเพื่อจางเพื่อคลายออกไปจากความหมายมั่นยึดติด มีแต่คิดทำให้ตัวเองเนี่ยไปจมไปแช่ แล้วก็เป็นทุกข์อยู่กับสิ่งนั้น คิดให้ตัวเองเหม่อให้ตัวเองลอย ให้ตัวเองจมอยู่กับสิ่งที่มันเป็นทุกข์ เนี่ยอุปนิสัยของ ของกิเลส ที่มันอยู่ในใจเรามานมนาน มัน เหยียบย่ำทำลายเรา ที่มันเหยียบย่ำทำลายเราได้ก็เพราะเรา เปิดช่องรู้เห็นเป็นใจให้มันเหยียบย่ำทำลายเพราะเราไม่ดูใจ เพราะเราไม่เฝ้าดูใจ เราหนีใจเราห่างใจ เราไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญกับใจเรา ความคิดมันถึงเยอะ ความคิดมันถึงมาก สิ่งที่มันเป็นขยะ สิ่งที่มันเป็นของมุงของบัง ที่อยู่ในน้ำหรืออยู่เหนือน้ำมันเยอะ เพราะเราไม่ทำความสะอาดมัน มันก็มีที่หลบซ่อนมันก็มีที่มุงบังเยอะ ป่าที่มันนิสัยไม่ดีเนี่ย ยิ่งเราเอาออกหมดเลยไม่มีที่มุงที่บังอยู่ไม่ได้ อืม เพราะอะไร เพราะมันเห็นมันแต่ไกล เราก็มองเห็นมันจากที่ไกล มันก็เห็นเราจากที่ไกล ถ้าในสระ ในบึงในหนองนั้นนะมันไม่มีที่มุงที่บังอะ มันก็ ไม่สร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับน้ำ เพราะว่ามันเห็นคน คนก็เห็นมัน มันกลัว มันกลัวคนเห็น ฉันใดก็ฉันนั้น ใจที่เราเนี่ย มีความสงบมีความสุขุมนะ ใจที่มีความสงบสุขุมเนี่ยคือใจที่มัน ไม่มี สิ่งที่มันเป็นขยะ สิ่งที่มันเป็น ที่มุงที่บัง ของพวกป่าที่มันอยู่ในน้ำมันไม่มีกิ่งไม้ไม่มีท่อนไม้ไม่มีใบไม้ ไม่มีสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในน้ำมันมีแต่ดินมีแต่น้ำล้วนๆเลยเนี่ยมองไปมันก็เห็นชัด มองไปมันก็เห็นตามความเป็นจริงทันทีเลย มันอยู่ไม่ได้หรอก สัตว์ ที่มันไม่มีที่มุงที่บังของป่าป่ามันย่อมไม่มีที่หลบซ่อน มันก็จะหนีไปที่อื่น มันมีที่หลบซ่อนเราโยนกิ่งไม้โยน ของที่มันเป็นที่พึ่งที่อาศัยมันได้ลงไปเป็นพวก ปะการังเทียมอย่างเงี้ย นี่ไม่ก็ขนรถ ที่ใช้งานไม่ได้เอาลงทะเล ตู้ โบอิ้งรถไฟ โบกี้โดยสารรถไฟอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำปะการังเทียม เพื่อที่จะให้ปลามันได้อยู่ได้แพร่พันธุ์ มันแพร่พันธุ์ได้เพราะว่ามันมีปะการังเทียมมีที่หลบซ่อนมัน ปลา มันจะไม่สามารถวางไข่ ได้ถ้ามันไม่มีที่หลบซ่อน ไม่มีที่มุงบัง หมายความว่า ความคิดปรุงแต่ง มันจะเกิดขึ้นมากไม่ได้ ถ้าหาก มันไม่มี สิ่งที่มันเป็นขยะของใจ คือความคิด นะ สังขารปรุงแต่งที่มันมีมาก ถ้าเราไม่ต้องการให้สังขารปรุงแต่งมันมีมาก ต้องทำน้ำนั้นให้ใสคือทำใจให้มันนิ่งทำใจให้มันสงบ มันจะนิ่งมันจะสงบได้ เราต้องดูมัน นะ เราต้องอยู่กับขณะณปัจจุบัน เราจะต้องให้มันมีที่อยู่ให้มันมีที่พัก ใจเนี่ย ต้องมีที่พึ่งพาอาศัยของมันที่พึ่งพาอาศัยของมัน ก็คือตัว ตัวเรา ตัวเราที่หลวงพ่อพูดบ่อยๆเนี่ยคือตัว ระลึกได้รู้สึกตัว ถ้าระลึกไม่ได้รู้สึกตัวไม่ได้นั่นไม่มีตัวเรา ทำไมบอกว่าไม่มีตัวเราเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ในสภาพอย่างไร ใจเราอยู่ในสภาพอย่างไร คนที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในสภาพอย่างไรใจอยู่ในสภาพอย่างไรเนี่ย คือคนที่มีความรู้สึกตัวมีความรู้สึกใจเท่านั้นนะ รู้สึกตัวเราจะรู้ว่าตัวอยู่ในอย่างไร รู้สึกใจเราจะรู้ว่าใจเราอยู่ในสภาพอย่างไร ที่หลวงพ่อเคยพูดว่าคนตายเนี่ย มันไม่มีปัจจุบันขณะ ผู้ผีผู้วิญญาณทั้งหลายเนี่ยมันไม่มี ปัจจุบันขณะ พวกนี้เนี่ยมันจะคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่ เบื้องหลัง นึกถึงลูกนึกถึงเมีย นึกถึงสามี นึกถึง ญาติ มิตรพี่น้องที่อยู่เบื้องหลัง ทรัพย์สินเงินทองที่เขา ทิ้งมาห่างมา ความหมายมั่นความยึดถือความยึดติดทั้งหลายที่เขา จากมาหนีมา มันคิดถึงมันนึกถึง มันถึงต้องเป็นเปรตไง มันถึงเป็นวิญญาณเฝ้าบ้านไง มันถึงเป็นวิญญาณเฝ้าสถานที่ตรงนั้นไงเพราะมันห่วง มันไม่จะ มันไม่อยากจากมันไม่อยากหนีเพราะความยึดมั่นถือมั่นความยึดติดของมันไง จะให้มันรู้สึกตัวให้มันรู้สึกใจไม่มีทางหรอก วิญญาณ ที่มันออกจากร่างไปแล้ว คือคนที่ตายเนี่ย ปัจจุบันณขณะคือคนที่ไม่ตาย รู้สึกตัวรู้สึกใจ มีลมหายใจอยู่ก็เป็นคนตายถ้าไม่มีความรู้สึกตัวไม่มีความรู้สึกใจความรู้สึกตัวความรู้สึกใจเนี่ย มันสามารถรู้ได้ทันทีเลย ที่เราดูมันที่เรารู้มันที่เราเห็นมัน นะ เราจะรู้อยู่กับลมก็ได้รู้อยู่กับคำบริกรรมก็ได้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ช่วย ทำให้เราเกิดความรู้สึกตัว ความรู้สึกใจ รู้อยู่เห็นอยู่ณปัจจุบันณขณะ มันเป็นความรู้สึกตัวเป็นความรู้สึกใจขึ้นมาแล้ว ถ้ามันไม่อยู่กับปัจจุบันมันจะนึกบริกรรมในใจได้ยังไง ถ้ามันไม่อยู่กับปัจจุบัน มันจะเห็นลมหายใจที่เข้าที่ออกได้ยังไงใช่ไหม ถ้าอ่อนแอ ยังไม่เข้มแข็งก็อาศัยลม อาศัยคำบริกรรม แต่ถ้าหากเรามีอุปนิสัยที่ดีที่แก่กล้าแล้วไม่จำเป็นต้องอาศัย สิ่งช่วยคือลม หรือคำบริกรรม เรารู้ไปที่กายที่ใจของเราเลย ดูไปที่กายที่ใจของเราเลยไม่ต้องอาศัยผู้ช่วย ดูบ่อยๆดูมากๆดูให้ต่อเนื่องดูให้ยาวนาน เดี๋ยวมันจะค่อยเป็นอุปนิสัยเดี๋ยวมันจะค่อยมีเหตุปัจจัย ในการช่วยเหลือเกื้อกูล ฝ่ายดี ที่มันมีในใจของเรามากเพิ่มขึ้นเอง ฝ่ายดีก็คือรู้อยู่เห็นอยู่ที่กายที่ใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน ฝ่ายไม่ดีก็คือไม่รู้ไม่เห็นกายใจของตัวเอง แล้วก็มีแต่ความหมายมั่นยึดถือไง การไม่รู้ไม่เห็นกายใจแล้วก็มีแต่ความหมายมั่นยึดถือนี่เนี่ยคือเราโยน สิ่งที่มันเป็นปะการังเทียม ลงไปในน้ำ เพื่อให้ปลามันได้มีที่หลบซ่อนเยอะๆ เพื่อให้ปลามันได้มีที่วางไข่มากๆเราถึงมากล้นด้วยความคิดไง เราถึงอยู่นิ่งไม่เป็นไงคิดขบหัวตัวเอง คิด ขบหัวตัวเองยังไม่พอ ยังตีหัวตัวเองอีก ชกอกตัวเองอีก ทุกเพราะความคิดปรุงแต่งทุกเพราะความหมายมั่นยึดถือ ทุกเพราะกบกัดตัวเองได้แท้เลยไม่มีใครที่มากบกัดตัวเราเอง ความคิดของเรานั่นแหละมันกบกัดตัวเราเองเพราะเราไม่มีอุปนิสัย ในการที่สร้าง ความพึ่งพิงให้กับจิตให้กับใจตัวเอง ก็คือเราไม่ดูมัน เราไม่เฝ้าสังเกต ดูใจเราเลย เป็นบ้าไปกับความคิด เป็นบ้าไปกับ สิ่งที่ เราอยากได้อยากมีอยากเป็นกับมัน ความคิดมันเล่นงานคน ความคิดมันบดบี้คน ขณะเดียวกันถ้าเรามีท่าทีกับมันที่ถูกต้อง ความคิด กลายเป็นสิ่งที่อุปการะ ช่วยเหลือเรา ให้เราข้ามพ้น ความทุกข์ได้ ความทุกข์ก็คือคิด ที่ไม่รู้คิด ข้ามพ้นความทุกข์ก็คือ ความคิด ที่รู้คิดนะ คิดไม่รู้คิดเป็นสังขารทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดในความทุกข์ ความคิด ที่รู้ในความคิด กลายเป็นรู้รอบในความคิดคือรู้รอบในสังขาร ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกับความคิดอีก มันจะมีความคิดก็เฉย ไม่มีความคิดก็เฉย มันจะเป็นปลาที่มันอุปนิสัยชอบเล่นดินเล่นโคลน ก็เฉย มันจะเป็นปลาที่ไม่ชอบ เล่นดินเล่นโคลน ก็เฉย มันจะคิดดีก็เฉยไม่เอากับมัน มันจะคิดไม่ดีก็เฉย ไม่เอากับมัน ไม่เอากับความคิดปรุงแต่ง ไม่ว่าจะดี หรือไม่ดีเราไม่เอากับมันทั้งนั้น ถ้าอ่อนแออยู่ พุทโธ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 ให้ทีที พุทโธเป็นเครื่องรู้ของจิตพุทโธเป็นเครื่องรู้ของใจ เป็นสิ่งระลึกของสติ พุทโธนะพุทโธไปเรื่อยๆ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 ถ้าคิดว่าตัวเองพอสมควรเริ่มมีอุปนิสัยแล้ว ไม่ต้องไปพุทโธ ดูไปที่จิต ดูไปที่ใจเลย ผู้ใดเฝ้าดูจิตดูใจของตัวเองอยู่เสมอ ด้วยท่าทีที่เป็นกลางไม่ยึดมั่นถือมั่นกับนั้นผู้นั้นแหละจะพ้นจาก ทุกข์ ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมารผู้นั้นจะสิ้นทุกข์ได้ ด้วยการดูใจ แล้ว ทำใจให้เป็นกลางไม่หมายมั่นยึดถือกับสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดี และสิ่งที่มันเฉยๆคือยังพยากรณ์ไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดี ความคิดมันมีสามอย่าง ดี ไม่ดีและก็ยังพยากรณ์ไม่ได้ว่า มันดี หรือไม่ดี เหมือนที่เราสวดกุศลธรรมานั่นนะ กุศลธรรมาธรรมที่ดี อกุศลธรรมาคือธรรมที่มันไม่ดี อัพยากตาธรรมาคือ ยังพยากรณ์ไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีความคิดมันมีสามอย่างเนี่ยแต่เราไม่เอากับมันสักอย่างเลยนะ เราไม่เอากับมัน มันก็ไม่ทำอะไรกับเรา ถ้าเราเอากับมันมันก็เลยทำอะไรกับเรา มันเป็นญาติเราก็ต่อเมื่อเราเป็นญาติมันก่อน ถ้าเราไม่เป็นญาติกับมัน มันก็ไม่มีทางที่จะมาเป็นญาติกับเราความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ คือการเป็นญาติให้กับศัตรูที่จะมา ทำลาย ใจของเรา คิดวิเคราะห์วิจัยทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้ง ในสิ่งที่พูดแล้วก็ทำไม่ได้ เราจะเป็นคนที่มี ที่พึ่งอย่างแท้จริงจะอยู่อย่างเป็นสุข จะไปไหนมาไหนก็เป็นสุข จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็เป็นสุข จะอยู่คนเดียว หรือจูนจามจอแจได้ผู้คน ก็เป็นสุข เพราะว่า เรา เป็นสุขอยู่ภายในใจเรา เพราะใจเรา ไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งภายนอก ใจเราให้ค่าให้ความสำคัญกับการดูใจของเรา และการดูใจของเรา มันก็ดูมาก ดูจนเป็นอุปนิสัย ดูจนเรารู้ว่า ใจเรานั้น มันไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย อะไรเกิดขึ้นมามันก็ตกไปอะไรเกิดขึ้นมามันก็ตกไป ใจที่ไม่ ถือสาใจที่ไม่หาความ ใจที่ไม่ต่อแย่กับอะไร ใจที่ไม่ไป เป็นญาติกับอะไรทั้งสิ้น คือความรู้สึกนึกคิดซึ่งมันมีในใจนั่นแหละมันเป็นญาติ ใจที่ไม่เอากับมันก็คือไม่เป็นญาติกับมัน จดจำไว้นะ คนจะสิ้นทุกข์ได้ เพราะท่าทีของใจที่ไม่เอา และก็ไม่เป็นกับอะไรทั้งสิ้นมันจบกันอยู่ที่ตรงนั้นแหละ